สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวห้างนะคะ ที่เมกะบางนาที่สมุทรปราการนะคะ เนี่ยเรามาถึง ถนนแล้วเราก็จะเดินไปรอ รถเมล์ตรงที่ป้ายรถเมล์นะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นรถเมล์ไปตรงที่สะพานลอยเนี่ย เราเป็นคนลาวนะคะ แต่เราหัดพูดไทยนะคะ ถึงมันจะไม่เพราะแต่ก็ขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมาถึงแล้วมาถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ เราก็จะนั่งรอ ประมาณสัก 3-4 นาที นี่รถมาถึงแล้วสายสีส้ม ราคาไม่แพงนะคะ ราคาแค่10 บาทเอง มันจะมีสายสีเขียว สายสีส้ม สายสีน้ำเงินนะคะ เนี่ยราคาแค่10 บาทเอง ถ้าจะไปสุดสายก็10 บาทนะคะ นี่ถึงเวลาแล้ว จะต้องลงรถ เนี่ยรถก็จะมาจอดตรงที่ป้ายรถเมล์ตรงที่เมกานะคะ เราจะต้องขึ้นสะพาน ลอยข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยแบบนี้ก็เป็นรถสายสีเขียวนะคะ ขึ้นได้ที่ประเทศไทยนะคะ คือในการเดินทางสะดวกสบายมาก รถเมล์รถบัสรถตู้นะคะ ขึ้นได้ราคาไม่แพง ที่สปป.ลาวไม่มีนะคะ แบบ โอ้โห เพิ่งจะเคยเห็นว่าที่ประเทศไทยอ่ะ มันมีรถ ขึ้น แค่10 บาท ก็มาถึงที่เป้าหมายแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือร้อนมาก เราต้องซื้อน้ำกินสักขวดหนึ่งเพื่อคลายความร้อนนะคะ เนี่ยคือสะพานลอยตรงที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปแล้วก็ข้ามฝั่งไป เพราะว่าเมกะมันอยู่ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ เดินทางสะดวกสบายมาก มันจะมีรถบัส รถตู้ รถเมล์นะคะ ราคาไม่แพง แต่ถ้า เราขึ้นแท็กซี่ไปที่นี่ก็ เสียอยู่หลายบาทนะคะ แต่เนี่ยเราขึ้นรถเมล์ไปอะเสียแค่10 บาทเอง ดีมากเลย ดีสุดๆ ที่นี่คือ ที่เมกะนะคะ ข้างในอ่ะ กว้างมาก เนี่ย ที่นี่บรรยากาศดีนะคะ แต่อาจจะร้อนไปหน่อย เราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ เนี่ยเราเข้าไปข้างในแล้ว เข้าไปข้างในแล้วคือชื่นใจมาก เย็นมาก เนี่ย อันนี้ข้างในห้างนะคะ เขาจะขายของแบบนี้ ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยคือบรรยากาศข้างในห้างนะคะ คือไปถึงแล้วชื่นใจมาก มันเย็นมาก ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเขาขายเสื้อผ้าอะไรก็มีหมดนะคะ จะเป็นคลินิก ศูนย์ความงามอะไรก็มีหมด คนคือเยอะมากเลยนะคะ ข้างใน ถ้าใครอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปเดินที่เมกะบางนาก็ไปได้นะคะ คือเดินสนุกมากเลย เนี่ย ตอนนี้หิวข้าวแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปซื้อลูกชิ้นกัน หิวข้าว นี่คือบรรยากาศข้างในห้างนะคะ คนมาเดินห้างเยอะ เนี่ยเรามีเงินอยู่50 บาท เราจะไปซื้อลูกชิ้นกันนะคะ ไม้ละ10 บาท ได้มาแล้ว เนี่ยได้ลูกชิ้นมาแล้ว เราก็จะไปหาที่นั่งนะคะ นั่งกินลูกชิ้น เพราะว่าหิวมาก เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นร้านขายพวกอาหารนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ลูกค้านั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่สั่งอาหารนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม